ครับสวัสดีทุกคนสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนมื้อนี้เฮามาเว้าคอนเทนต์เรื่องเฮ็ด YouTube เด้อพี่น้องป้องปายทุกคนมีคนถามเข้ามาหลายคนเนาะพี่น้องว่าเฮ็ด YouTube นี่มันเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องแต่ว่าผู้นี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเดะแต่ว่าเพิ่นก็ได้ยินมาอยู่ว่าเฮาเฮ็ด YouTube เฮาได้รายได้มาจากYouTube เนาะพี่น้องเดี๋ยวจะเปิดที่เฮาเฮ็ด YouTube ให้เบิ่งพี่น้องผู้ใดที่สนใจที่อยากจะได้เคสนะพี่น้องนี่ข้อยบ่ได้อยู่บ้านเพิ่นเดะเนี่ยเพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นเพราะว่ามาส่งเอื้อยแล้วบัดนี้ฝนมันตกแล้วบัดนี้ฝนมันอาจจะเอื้อนแล้วพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนก็เลยแบบโอ๊ยเฮ็ดคลิปก่อนนะว่าคิดฮอดพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเอาหรืออันนี้ช่องต.ต้าพาเพลินเอาคือบ่เว้า
เอาบ่มีเนาะ
เอาต.ต้าพาเพลิน Channel
เอาบ่รู้ว่าเตรียมกันสร้างแม่มโลด
เอาสวัสดีพี่น้องป้องปายแน่เร็วๆเอายิ้มใส่กล้องซื่อก็ได้บัดนี้โอ๊ยขัดจังหวะเดี๋ยวเด้อสิเอาให้พี่น้องเบิ่งแล้วสิเว้า
เอา สวัสดีละ
คอนเทนต์ก็เดี๋ยวพี่น้องฝนเซาตกไป
โอ้ยเนาะอ้ายฝนตก
ตกแล้วจ๊ะเอ๋ฝนเซาตกแล้วพี่น้องพี่น้องผู้ใดที่อยากจะมีรายได้เนาะพี่น้องช่วงโควิดนี่เนาะอยู่บ้านอยู่ซองอยู่ห้องอยู่หอจั่งซี้เนาะมีองมีแอร์จั่งซี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็สามารถเฮ็ดได้เนาะพี่น้องข้อยเฮ็ดมาประมาณ2 ปี2 ปีเดี๋ยวนี้จักเดือนแล้วฮึจนฮอดเดือนมิถุนาแล้วข้อยเฮ็ดมาก็สิประมาณ2 เดือนแล้วก็มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา6
2 เดือนอะไรล่ะ
เดือนแล้ว2 ปี 6 เดือนข้อยเฮ็ดเดะเนี่ยพี่น้องเฮ็ดแล้วนี่คือช่องที่เราได้โอ๊ยบ่โฟกัสเพราะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเบิ่งเพราะข้อยเฮ็ดมาประมาณ2 ปี 6 เดือนข้อยเฮ็ดมา2 ปี 6 เดือนแล้วข้อยได้พินแล้วเด้อพี่น้องข้อยได้รายได้ทุกเดือนเป็นทุกเดือนเดือนละเดือนตกเดือนแรกก็จะได้ 1,000 เอ๊ย800เดือนที่2ก็ได้800เดือนที่3ก็ได้3,000เดือนที่2เดือนที่4ก็จะได้มันก็บ่ได้ส่ำกันแหมพี่น้องก็คือเว้าว่ามันบ่ได้ส่ำกันก็คือผู้ใดที่อยู่บ้านอยู่ช่องบ่มีเวียกบ่มีงานนั่งสแต็กแดกห่าอิหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องข้อยเว้าสุภาพเว้าตรงๆแหน่จักหน่อยก็เฮ็ดไปโลดถ่ายไปโลดขั้นตอนก็สิมาบอกเนาะเคล็ดลับเนาะพี่น้อง อัน ผู้เจ้าหมู่เจ้าที่หมู่เจ้าพิมพ์ช่องเข้าไปแม่นบ่อันสมมุติว่าหมู่เจ้า อันยกตัวอย่างเนาะอันตลกเสียงอีสาน ยายจื้น .com จั่งซี้พี่น้องก็อันสร้างขึ้นมาก็ได้สร้างชื่ออิหยังขึ้นมาก็ได้อันพอสร้างขึ้นมาปั๊บ พี่น้องก็ไปคิดคอนเทนต์เลยบัดนี้พี่น้องว่าแล้วอันพอพี่น้องคิดคอนเทนต์เสร็จปั๊บว่าเออฉันจะทำเรื่องอาหารนะฉันจะทำเพลงนะจั่งซี้พี่น้องก็คิดไว้แล้วพี่น้องอย่าเพิ่งเฮ็ดเดะพี่น้องไปเปิดรายได้ซะก่อนอยู่ในGoogle Maps แม่นบ่ฮึ
ไม่รู้
อัน Google อะไรนะที่ว่าเขาอัน ค้นหาพวก ข้อมูลต่างๆนั่นแหม อันพี่น้องก็เข้าไปพอพี่น้องเข้าไปปั๊บพี่น้องก็ พอพี่น้องคิดคอนเทนต์แล้วพี่น้องก็ไปเปิดรายได้สร้างช่องเสร็จ แล้วพี่น้องก็ พอไปเปิดช่องเสร็จก็อาจสิเว้าบ่เก่งเนาะพี่น้องแต่ว่ามีคนก็ถามเข้ามาหลายนั่นนะก็เลยอยากอันแชร์ประสบการณ์นั่นนะพี่น้อง อัน พอเปิดรายได้ปั๊บ พี่น้องก็ไปถ่ายเลยถ่ายแล้วแล้วอะพี่น้องบ่ต้องไปคิดเดะว่าจะได้พินตอนไหนทำแล้วได้เลยถ้าถึงแสน Subscribe พี่น้องก็สิเป็นยูทูบเบอร์โดยกำเนิดโดยตรงไปไสพี่น้องก็สิมีคนรู้จักเอามาติดหม้องฝาเรือนจั่งซี้แหมเอามาติดไว้จั่งซี้แหมแล้วก็ถ่ายวิดีโอแต่คุณต้องถ่ายถ่ายที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องให้เห็นโล่ของคุณถ้าคุณถึง200,000 Subscribe คุณก็จะได้โล่ทอง แต่ว่าบางคนน่ะเฮ็ดไปอะเขาจะถามว่าเออทำแล้วได้เงินเลยไหม มีเด็กน้อยข้างบ้านเดะพี่น้องเฮ็ด YouTube แต่ว่าบ่ไปเปิดรายได้ ข้อยก็เลยบอกว่าไปเปิดรายได้เด้ออีหล่าก็เลยว่าจั่งซี้อย่ามาเฮ็ดแบบว่าให้มันแบบ เสียเวล่ำเวลาไปมื้อๆนั่นนะ มันเป็นกะเทยน้อยกะเทยเกิดใหม่นี่ล่ะหัวโปกนี่ล่ะมันก็เลยไปเฮ็ดแต่ว่าบ่ได้เปิดรายได้ก็เลยว่าให้นางน่ะไปเปิดรายได้เด้อก็เลยว่าจั่งซี้ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดน่ะก็ไปเปิดรายได้ซะก่อนแล้วก็มาเฮ็ดคลิปคลิปหยังก็ได้พี่น้อง บ่จำเป็นว่าเออฉันต้องทำเพลงก็ทำเพลงตลอดไปไม่ใช่ นะทุกคนก็จะบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ คุณมีประวัติเจ้าของคุณมีอิหยังก็ช่างมีแนวอยู่แนวกินคุณเด็กน้อยเต้นอิหยังก็ช่างคุณเอามาตัดแล้วโทรศัพท์เครื่องเดียวกับเครื่อง Samsung Vivo Oppo Huawei Samsung แล้วก็เป็นพวกiPhone iPhone iPad โน้ตบุ๊กคอมเคิมได้หมดไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคอมอย่างเดียวนะทุกคน ก็ มันก็ทำได้ก็คุณเอามาแล้วคุณก็ไปหาเอาก็คืออยู่ในPlay Store Google Play Store ก็พิมพ์ไปว่า แอปตัดต่อวิดีโอมันมีเบิดเลยพี่น้องพี่น้องมักอันใดพี่น้องมักอันใดแล้วก็ พี่น้องใส่ปกคลิปเฮ็ดหยังพี่น้องเบิ่งใน YouTube ก็ได้พี่น้องอะ ก็บ่ต้องถามข้อยแล้วเดะว่าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝาก พี่น้อง เบิ่งให้ข้อยแหน่ ข้อยก็อยากได้โล่คือกันเด้พี่น้องบ่แม่นว่าข้อยบ่อยากได้เดะแต่ว่าข้อยได้พิณแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง ซุผู้ซุคนที่เข้ามากดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เนาะพี่น้องป้องปายทุกคนเอานี่คือมิดแท้บัดเนี่ยเบิ่งหยังบัดเนี่ยคือบ่เว้าแหน่บัดเนี่ยโอ๊ยอยากอายกล้องบัดเนี่ย
เบิ่งสตอรี่อยู่
โอ๊ยเบิ่ง story มี story หยังน้อบาดนี้บ่แม่น
หมู่กูมาท่องสตอรี่
โอ๊ย เป็นหมู่เป็นพวกพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน พี่น้องอย่าดราม่าอย่าอิหยังทั้งสิ้นเข้าใจบ่อย่ามา comment แบบเสียๆหายๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าข้อยบอกว่ามีคนมา comment อยู่คอมเมนต์หนึ่งติหือว่าโอ๊ยจะทำไปทำไมไร้ประโยชน์อะไรอย่างงี้แหมพี่น้อง ถ้าข้อยได้เอาคืนนะพี่น้องข้อยสิให้เจ้าดับคาที่เลยข้อยบอกไว้ซื่อพี่น้องอย่าดราม่าอย่ามาคอมเมนต์เสียๆหายๆข้อยเห็นมาหลายคลิปแล้วของคนอื่นก็ช่างพี่น้อง พี่น้องนี่คอมเมนต์แบบทำยังไงถามเข้าประวัติมันหรือทักแชตเข้ามาโดยตรงและ add เข้าไปได้ที่ LINE โดยตรง หรือผู้ใดอยากเข้ากลุ่มดีเจต.ต้าพาเพลินก็ add 095-284-1571 295-284-1571 โดยตรงหรือ Facebook โดยตรงก็คือต.ต้าพาเพลิน Channel โดยตรงแล้วก็เพจต.ต้าพาเพลินเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่เข้าใจที่ข้อยเว้ามาพี่น้องก็เข้าไป ทักไปถามได้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องก็โทรศัพท์ทุกเครื่องนี่ก็ได้พี่น้อง พี่น้องฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ต.ต้าพาเพลิน Channel ผู้น้อยผู้หำหมอยเด้อพี่น้องกะลาไปแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย เอาหวัดดีเพิ่นแหน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พี่น้องส่ำนี้ล่ะพี่น้องบ๊ายบาย